หืม แครอทมีกี่หัว
ไข่ปลา
นับแครอทก่อน
1 2 3 4 5 6
เลข6อยู่ไหนครับ
อยู่นี่ แม่มันลากไปยังไงอะแครอทน่ะ
ก็ลากลงไป เก่งมาก เอาต่อไปมะเขือม่วงมีกี่อัน
1 2 3 4
สี่เลขสี่อยู่ไหนครับเลขสี่
นี่ไง
เอาลากเลยเลขสี่เหมือนเรือใบ เอาแก้วมีกี่อัน แก้วกาแฟ
1 2 3 4 5
เลขห้าอยู่ไหนครับ
นี่
มุงหลังคา โอ้ เต็ม10เลย ทำไมเก่งอย่างนี้นะ กินเก่งเหรอ
เก่ง
เอากินขยันเรียนนะ
ใช่
ไว้
แม่อ่ะ ด้านนี้เสร็จแล้วคิมทำหน้าลิ้นแล้วแม่ทำด้านนี้ให้คิมหน่อย
อ๋อเหรอ อันนี้มันเลขอะไรครับ
เลข6เลข7
อ๋อ10อ้าวนี้ยังไม่ได้จับคู่เลยนะ เนี่ยหมา
จับคู่เลย
เอ้ย จับคู่อะไรกับอะไรนะ เลขอะไรหมาเนี่ย หมาเลขอะไร
เลข6
อะไรมี6อัน หมาต้องกินอะไร หมาต้องกินอะไร
หมาต้องกินกระดูก
กระดูกมี6อันไหมนับดูก่อน
1 2 3 4 5 6
โอเคลากเลย หมากินกระดูกไปเลยเจ้าหมา
ทำไมถึงหมากินกระดูกคนน่ะ
หมากินกระดูกไก่
กินกระดูกไก่เหรอ
อ้าว อันไหนมี7น้องพิมดูซิ อันไหน มี7อัน อันไหนมี7
1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าว ไม่ใช่แล้ว อันไหนมี7
1 2 3 4 5 6 7
อ้าว ลิงกินกล้วยไปเลย เจ้าลิง
เจ้าลุงเจ้าลุง
ต่อไปหมีแพนด้ากินอะไรดี
หมีแพนด้ากินนี้
มี5อันไหม
1 2 3 4 5
อ้าว ลากมาเลยหมีแพนด้ากินต้นไผ่
ทำไมถึงหมีแพนด้าชอบกินต้นไผ่อ่ะ
แล้วกระรอกกินอะไรอ่ะ เจ้ากระรอกอ่ะ
เจ้ากระรอกกินนี้
กินผลไม้เหรอ มี8ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไหนนับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่ใช่ นับใหม่ทีละอัน
1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าว เนี่ยเลข8เห็นไหม กระรอกกิน8อัน อิ่มแล้ว
แม่
เก่งมาก เยี่ยม
อันนี้ อันนี้
มันกินนับเลขได้ด้วยเหรอ?
อันนี้ อันนี้